สวัสดีตอนบ่ายโมงครับ ออกไป ร่วมขบวน ถวายหินถวายทรายครับวัดบันศรีครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องอ.เอ๋ Dump Truck Khunhan ครับ ตอนนี้อยู่งาน เด้งไว้เด้งไว้
เด้งอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนมือคีย์บอร์ดฝากบอก
รวมตัวกันที่โรงเรียนอนุบาลขุนหาญ4ครับ
7 7 7 3 2 7
เดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนไป
7 3 2 1 7 3 2เอาเครื่องเสียงขอหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลานะครับเดี๋ยวก็จะทำ
วัดบ้านศรีนะครับ
เพื่อให้เป็น สิริมงคลนะครับให้กับ
หลากหลายทีมงานครับวันนี้
คณะ ทีมงานของรถดำนะครับ
เป็น งานเขต เทศบาลตำบลศรีนะครับโอ้เทศบาลขุนหาญ ไหนทีมงาน อย่าง ศรีสุภาพบ่ การปูนครับ ทีมงานรถไถซิ่งก็ เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้เจ้าของรถไปไหนเนาะ เอ้า ใส่วะ ทีมงานไร้สังกัดครับ โอ้ไปใส่เบิร์ดวะไม่เห็นเลย ไปอยู่ทางไหนหมดเนาะ เดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนแล้วครับเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับฝั่งนู้น โอ้รถไถซิ่งครับ โอ้ต่อคือตีแต่ว่า อย่างจับ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ โอ้ โคตรเท่เลยรถ โอ้เอาลูกน้องมานำเลยเท่วะ มาเยอะครับโซนขุขันธ์ ภูสิงห์ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมงาน เสี่ยแมนครับ อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ รถไถ รถดำน่าจะอยู่ข้างหลังครับ ทีมงานเสี่ยแมนบ้าน กันพรมครับ มีแต่รถหล่อๆสวยๆ นำทีมโดยรถแห่ บ้านโนนแฝก แล้วก็รถแห่ โจ้ไลแอนซาวครับ โอ้ SBR เสี่ยแมนครับ เสี่ยเป้ง ทีมิวสิกครับ นำทีมโดย เสี่ยแมนครับ ทีมงาน บ้านกันทอมครับผม ได้ติดต่องานได้นะครับโซนกันทอมภูสิงห์ภูขัน ทีมงานมาตรฐานครับผม มีการมีงานก็ติดต่อได้ครับผมทีมงานเสียแมนครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะ
ก็
ครับ
ขบวนถึงวัดครับ
เป็นงานที่หลายนะครับมีงานหลายในเขตบริการของตำบลศรีงานที่
ทีมงานอูช่างแม็กครับ
คือว่า
มีเครื่องดื่มมีน้ำครับผม
เป็นงาน บุญทั้งหมดนะครับ วันที่19 20 ตุลาเนี่ยจะเป็น บุญกฐินนะครับบุญกฐินของอำเภอขุนหาญ ซึ่ง อำเภอขุนหาญนี่จัดกฐินจะจัดทำกฐินอำเภอทุกปีนะครับปีที่แล้วนี่ทอดถวายวัดบัดศรีเข้านะครับที่แล้วทอดถวายวัดศรีเข้า ปีนี้ทอดถวายวัด กฐิน วัด ทองคำ
เอาพิเศษนะครับพอละกันครับพิเศษคุณแม่จังหวะมันมนละกันฮะช่วงนี้
20นะครับทอดถวายวันที่20อยู่ที่วัดลานทอง
ระวังรถด้วยนะครับคุณพี่คุณแม่พ่อแม่พี่น้องครับรถถอยเด้อระวังเด้อ
ลานสมบูรณ์ทรัพย์ครับ
เอาเพลงเร็วเลยครับ
ถวายวัดนะครับกฐินนะครับ
ถึงวัดแล้วครับ คือว่าลงนี่ พ่อไปลงใส่ อ๋อ โอ้ S700 ครับ เสียเป๊ก ปูนก็ร่วมทำบุญได้นะครับ โอ้ ของแท้อีหลีว่ะโอ้ยแน่นอนอีหลี <laughs> สุดยอดสุดยอด มามีปูนด้วยครับ โอ้ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันเลย อันนี้เทแล้วครับเย็นครบ เทไปก่อนหน้าแล้วครับ ก็ขอบคุณทีมงานสายบุญทุกท่านนะครับผมรถไถนะครับ รอบโบสถ์เทไปแล้ว
ได้ในเป็นสิ่งละกันนะช่วงนี้เดี๋ยวมาพบกับเอ็กซ์ศึกษาในรายการครับ เอาคุณแม่เข้าไปมา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาเย่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี สอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
เหลือบักไหล งานรถไถบ้านหนองแคนครับ
เป็นด้านที่ผมคาดการไว้นะครับ
นำทีมด้วยเสียอุ้มครับ
มาหลายนะครับมาหลายครับ การต้อนรับอาเซียนกระโต
อ่ะ
แห้ง
ฝากติดตามน้ำเด้อ
ขอโทษขอให้นะครับ
กินเยอะมากครับ
เพราะว่า คาดไว้นะครับเพราะว่าเที่ยวมากประมาณ400นะครับประมาณ 400ประมาณ400กว่าคนนะครับตามที่คาดไว้ประมาณ
ฝั่งนู้นก็มีครับ โอ้ชอบคันนี้มากเลยครับ
ขอบคุณแก้ไข ในโอกาสต่อไปนะครับ
บังฝุ่นสวยจัด
ผมเป็นพี่น้องมาหลายแห่นะครับที่รถยังมาทันพ้นอยู่มาทันพ้นรถตายอยู่
อันนี้มาจากไหนครับพี่
ยังยาวหลายแห่นะครับ
ไพบึงโอ้ใกล้ๆเนาะโอเคครับสายบุญมาจากไพบึงครับ
จังไหนก็
มากี่คันครับ
ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งกันนะครับ
อ๋อสิง
คณะกรรมการ
มาไกลอยู่
ว่าจะเป็น
ทีมงานสายบุญมาจาก
ทีมงานของ คณะบริบาลอุบลศรี
ต่างถิ่นต่างอำเภอครับยินดีต้อนรับนะครับ
คณะกรรมการของวัดบันศรีนะครับ
ก็ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ
เต็มที่นะครับเต็มที่ต้อนรับ
ประมาณ 10 กว่าคันนะครับรถไถแล้วก็ 6 ล้อข้างหลังก็
ด้วย หลายๆอย่างด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
น่าจะ10 คันนะครับ
ขาดตกบกพร่องไปนะครับขอกราบขอโทษขออภัย
ก็ ดำเนินการเคลื่อนไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่างานบุญพวกเข้ามาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์
ประชาสัมพันธ์โดยท่านกำนันนะครับ
อยากมาร่วมบุญร่วมกันนะครับ
ท่านกำนัน
หากตกบกพร่อง
ตำบลศรีครับผมกำนัน
ใด ผม ในนามของตัวแทนพี่น้อง
โอ่งนะครับ นี่กำนันโอ่งนะครับ
ตำบลศรีในนามของพี่น้องกลุ่มวัดบันศรีนะครับ
นี่ครับก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับผมนำทีมโดยผู้นำชุมชนครับผมผู้นำชุมชนคุ้มวัดบ้านศรีครับ
กราบขออภัยไว้ในโอกาส เป็นสิ่งใด บ่ดีบ่งามผมจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไข
ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสีทองบ้านโนนบ้านศรีบ้านศาลา นะครับ
ในโอกาสต่อไปนะครับ
บ้านห้วยนะครับ ก็ มีคณะกรรมการวัดแล้วก็ผู้นำชุมชนหลายคนหลายหน่วยงานครับช่วยกันครับผมมีโรงทานบริจาคครับผมบ้านโนนสีทองครับ
เดี๋ยวพวกไหน พื้นที่ให้ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็
กลุ่มโรงทานครับ
หลายขั้นหลายเที่ยวแล้วนะครับจะได้รับความกรุณารถไถ
โรงทานจากโนนสีทองครับผมบุกหลอดครับฝั่งนี้นะครับ
ของ
ก๋วยจั๊บอร่อยๆนะครับ
ประจำทางนะครับสองท่าน
เดี๋ยวก็ช่วงนี้แล้วกันครับผม
ผู้ซอย
โรงท ทานครับ
สถานี
โดยพ่อครัวครับพ่อครัว พุกหลอด
นะครับ มีรถ 75 เที่ยวจากสุริยาผู้ฝาก
อันนี้มีส้มตำครับส้มตำคุ้มบ้านสีครับผมส้มตำแซ่บๆครับโอ้ย ยายครับส้มตำอร่อยๆครับ
ร่วมกับบุญมานำ 15 คันรถนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผู้มันหวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับป่าสวัสดีครับโอ้ไปแต่แซ่บแล้ว <laughs>
กรุณาความเมตตา
เอ๊
ของใส่คนไทย
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่ ยังอยู่บ่
ในเรื่องยาวของ
เหลือหลายอยู่ดู
อาวุโส
ต้นมันป่า
คุณหาร ไม่คนรายนักนะครับ มา บอก จอดรับพี่น้องสายบุญต่างๆดีใจนะครับเพราะว่าจะเป็นจากทีมงาน
มีโรงทานนะครับ
แต่ตะเคียนรามมันว่า แต่ถ้าดวงนี่ก็เว้าแล้ว เว้าลาวบทแข็ง เว้าไทยปนลาว เอา ด้วยอันนี้จากไหนเนาะ
เสร็จทีอ้าวดับ รถดับเหรอ <laughs> โอ้ย เสียงเครื่องเดิมๆครับ